คลาสสิกอีกหนึ่งองค์นะครับ โอ้โห ใช้ซะจนแบบว่าเนี่ย FC ดูนะ ขอสวัสดีพี่พี่ FC ชาวมือใหม่ส่องยามดึกทุกท่านนะครับ FC ก็วันนี้มี รายการไหนอัปเดตบ้างก็เดี๋ยวมา รับชมกันรายองค์เลยดีกว่านะครับ เปิดมากันที่หลวงพ่อเงินนะครับ องค์แรก นะครับ ต้นแบบ พิมพ์ช้างคู่นะครับ FC ต้นแบบพิมพ์ช้างคู่นะเป็นหลวงพ่อเงินเขาเรียกว่านิยม นิ้วมือรองนะครับ มีนิ้วมือรองนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 5,000 บาทนะครับ ราคาเปิดกันแบบว่าไม่ต้องวัดใจนะครับ FC ราคาเนี้ยผมให้ไปเป็นแท้นะครับ แท้ดูง่ายนะครับ อย่างที่บอกนะ ผมไม่ใช่เซียนนะครับ ที่จะต้องมาขายหลักแสนหลักล้านนะครับ FC ผมได้ของผมผมก็ ปล่อยในแนวทางผมนะครับ เก่านะครับแพ้ดูง่ายนะ FC ดูก้นเนี่ยความธรรมชาติเนี่ยหล่อช่อชัดเจนนะครับ และเนื้อหามวลสารนี่ นะ เก่านะครับ หน้าโบราณเลยนะพิมพ์อย่างเงี้ยผมมีหนังสือเทียบนะ FC ท่านใดจะทักมาขอดูก็ทักมาขอดูได้นะครับ ต่อมาอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เนื้อหาโคตรแปลกเลยนะ FC ไม่รู้ว่าเขาทำเก่าหรือทำใหม่นะครับ แต่ด้วยเนื้อหาพิมพ์เขาแล้ว ก็ เนี่ย เขาเป็นเนื้อสำริดหรือเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับใน FC เนี่ยเป็นหล่อช่อชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูเนี่ย ความคมจีวรของเขาเนี่ยเม็ดเดือดเม็ดอะไรเนี่ย พระแท้ดูง่ายเลยนะครับ FC แบบเนี้ย ถ้าเป็นเนื้อโลหะทองผสมเนี่ยผมก็ดูแท้ดูง่ายเนี่ย โดยเฉพาะดูเนี่ยนะครับ เส้นเดือดเส้นจีวรเนี่ย หรือ FC ดูเป็นวัดไหนยังไงก็บอกได้นะครับเนี่ยดูโอ้โห ของแปลกนะเราก็ได้เจอนะครับ เปิดไว้ 1,500นะครับ ต่อรองได้ ต่อมาองค์นี้แปลกๆเหมือนกัน เอาเท่ากันนะครับ องค์นี้เอา 2,000 นะครับ <laughs> เมื่อกี้ 1,500 นะ องค์นี้ขอ 2,000 นะครับ FC ไม่รู้ผมจะบอกเท่ากันทำไม องค์นี้ผมดูเป็นเหมือนเขาเรียกว่า พิมพ์ ขี้ตาไหมขี้ตา วัดห้วยเขน นะไม่รู้นะแล้วแต่อาจจะไม่ใช่วัดห้วยเขนก็ได้นะ แต่พิมพ์ทรงเขาก็นะแน่นอนชัดเจนว่ามีห้วยเขนเป็นต้นแบบ เก่าอีกแล้วนะครับ พิมพ์แต่งเก่านะชาวบ้านหรือจะอะไรก็ได้เนี่ย โดยธรรมชาติแล้วพิมพ์เนี่ย การหล่อของเขาเนี่ยเดิมๆเขา ก็มีความเป็นศิลปะสวยพอตัวอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็มีแต่ง เนี่ยรอยขัดรอยแต่งตะไบอะไรก็ดูดีนะครับเป็นงานศิลปะ ถ้าใดชื่นชอบก็ไม่แพงนะครับองค์นี้เปิดไว้ 2,000 บาท โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับต่อมาองค์นี้โอ้โหแก่เงินสุดๆนะครับ FC ผม บอกตรงนี้นะครับกระซิบตรงนี้เลยว่าผมได้มา2องค์ อีกองค์นึงผมเก็บไว้อยู่ยังอยู่ในกูนะครับองค์นั้น เนื้อ น่าจะแก่เงินพอๆกับองค์นี้เลยนะครับ FC เนี่ยผมคัดองค์นี้องค์สวยๆมาให้ FC ดูนะครับ องค์นั้นเนี่ยผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ โคตรแก่เงินเลยนะเป็นสำริดนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ FC ท่านใดชื่นชอบต่อรองราคาได้นะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าไม่ใช่ผู้เล่นที่เป็นสายอนุรักษ์อย่างพวกเรานะครับก็ไม่มีใครซื้อหากันนะครับเพราะเนื้อหาอย่างนี้นะต้องเป็นคนที่แบบชอบเนื้อหาเก่าจริงๆนะครับเนี่ยของเก่าของแปลกนะครับเนื้อหาแบบนี้ เนี่ยผมก็รู้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับไม่มีใครตั้งใจทำหรอกนะครับ FC แบบนี้นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายแน่นอนนะครับ ต่อมาเป็น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฤาษี ไม่รู้ว่าใช่ท่ามาไฟหรือเปล่านะ FC นะ ฤาษีท่ามาไฟ ครับเปิดไว้ เปิด 1,500 พอนะครับเปิด 1,500 ถ้าเอาก็ลดได้นะครับมีกิ่ง ดังลั่นเลยนะครับ ดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บางองค์อาจจะไม่ได้ส่องให้ดู ครบทุกจุดนะครับ อุ้ยเพราะอย่างองค์เขาเนี่ยเขาเป็นพระแท้ดูง่ายอยู่แล้วนะครับ จึ๊บจึ๊บ ต่อมาเป็นนี่พ่อทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้ก็ เปิดไว้แพงหน่อยนะครับ FC อันนี้เอาเปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ ชื่นชอบถูกใจก็ทักมาได้นะองค์นี้เขาเป็นสภาพ ใช้นะครับองค์นี้สภาพใช้ เป็นเนื้อว่านนะครับ มี อุดตะกรุดด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นปีไหนอะไรยังไงนะครับ ดูชื่นชอบดูเก่าก็ทักมาได้เปิดไว้ 3,000 นะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับฐานสูงองค์นี้เปิดไว้ 1,500 นะครับ FC เปิดแบ่งปันแล้วนะครับวันนี้ตอนแรกเปิดไว้ 3,500 บาทก็เดี๋ยว FC จะบอกว่าทำไมเปิดแพงจังเปิดให้ 1,500 แหละท่านใดชื่นชอบถูกใจทักมาได้นะครับเอาไม่แพง หลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูงนะครับก็เป็นวัดขวางนะครับ นะวัดขวาง ก้นอย่างนี้ต้องเป็นวัดขวาง โอ้พิมพ์เขานะพระแท้นะดูนะ FC ศิลปะเขาจะ สวยคมชัดอย่างนี้นะเราก็เนี่ย อาศัยส่องดูอย่างนี้นะครับท่านใดอยากจับองค์จริงก็เช่าได้นะครับ FC เนี่ยอีกหนึ่งองค์นะครับสังกัจจายองค์นี้เปิดไว้ 4,500 บาทนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ FC หมดแล้วหมดเลยนะครับอยู่ที่ผมองค์เดียวแล้วนะครับอยู่ที่ผมองค์เดียวแล้ว เนี่ยท่านใด ชอบวัดขวางนะครับผมนี่ตัวจริงเลยนะครับบอกเลย องค์นี้ผมลงไปในกลุ่มแล้วมีคนมาถาม10 กว่าคนนะครับราคาไม่จบนะครับผมบอกเลยว่า พระสวยผมก็ต้องขายในราคาที่เป็นพระสวยเนาะ FC นะครับ ชื่นชอบถูกใจมีราคาก็ทักมาคุยกันได้นะครับต่อมาเป็นพระพุทธชินราชนะองค์นี้เปิดเอาเหลือเท่าไหร่ดีเปิด 3,500 บาทแล้วกัน ชื่นชอบถูกใจก็ทักมาได้นะผมดูเป็นพิมพ์แต่งนะครับ พิมพ์แต่ง ชุบชุบชุบถูกใจทักมาได้นะครับ ไม่แพงไม่แพง ขนาดใหญ่นะขนาดบูชาขนาดเล็กนะ เป็น เขาเรียกว่าพระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะพิมพ์นิยมนะอย่างที่บอกว่าองค์นี้ก็คลาสสิกอีกหนึ่งองค์นะครับโอ้โห ใช้ซะจนแบบว่าเนี่ย FC ดูนะเนี่ยความคมของจีวรนะอย่างมาองค์เนี่ยที่ติด ความเด้งของจีวรก็เนี่ยเห็นความคมชัดนะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ A นะดูเป็นนิยม A นะครับ โอ้ ด้านหลังเขานี่ นะจีวรเด้งสู้มือจริงๆครับ ความเก่าเนื้อโลหะไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้เหมือนเก็บไว้ไม่รู้ว่าน่าจะเก็บไว้ในเขาเรียกอะไรตลับนะน่าจะคล้องใช้องค์นี้นะครับดูจากสภาพแล้วนะ ต่อมาเป็นวัดท่ามะไฟบ้างแล้วกันนะครับหลวงพ่อเงินอีกแล้วนะ FC น่าจะเบื่อแล้วเนี่ยมีแต่หลวงพ่อเงินนะรูปหล่อ ต่อมาวันนี้เป็นเนี่ยพิมพ์วัดท่ามะไฟเป็นพิมพ์ จีวรห่างนะ พิมพ์ใหญ่จีวรห่าง ชุบชุบก้นไม่มีจานนะครับ ถูกใจทักมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ส่องไม่เยอะนะครับมีมาไม่กี่องค์วันนี้เดี๋ยวเอาท่ามาไฟโชว์ปกเลยนะครับ ต่อมาอีก2องค์มาเป็นกิ่งคันธราชนะเขาเรียกว่ากิ่งคันธราช มีกิ่งทั้งคู่นะครับองค์นี้เอา เปิดไว้ เอาไงดี FC ขอคู่นี้ เปิดคู่นี้ 3,000 ละกัน FC เปิดคู่นี้ 3,000 บาท FC ต่อรองได้ นะครับของเก่านะ ของเก่า เอาเป็นว่าคู่นี้ผมขอเอา 2,000 แล้วกันนะคู่เนี้ยขอ 2,000 เนี่ยความเก่าแท้นะครับดูง่าย ขอ 2,000 พอ อุดกิ่ง องค์แรกนะ ไอองค์นี้ผมขอปิดคู่แล้วกันเนาะ FC นะขอปิดคู่ อันนี้องค์ที่2นะครับ พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์เดียวกัน ต่อมาเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิม เป็นปั๊มนะ พิมพ์น่าจะไม่รู้ว่าเป็น B หรือเป็น C หรือเป็น A นะครับ FC องค์นี้เอาไม่แพงนะ เปิดไว้ 2,000 นะครับ ต่อรองได้ ท่านใดชอบก็ องค์นี้ผมเอา 1,200 พอแล้วกัน ท่านใดทักมานะ เนี่ยมีจานนะที่ เนี่ยที่จีวร เอา 1,200 พอ เอา 1,200 แล้วกันองค์นี้ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ทักมาได้ ต่อมาสมเด็จองค์สุดท้ายองค์นี้เอา เท่าไหร่ดี เอาไม่ส่องนะ เอา 2,000 นะครับ FC ไม่ส่องด้วย <laughs> ไม่อยากส่องให้นะครับ นี่ให้ดูกันแบบเบอร์ๆนะ เอา 2,000 พอนะ FC เอาแบบเบอร์ๆเลย <laughs> ท่านใดอยากรู้รูปชัดก็ทักมาได้นะ ครับ เอาไม่แพง แค่นี้พอ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ FC วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ